ฮู้ฮู้ เห็นไหม
อุ้ย
พี่ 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 ป๊าด พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
สุดลูกหูลูกตาตั้งแต่บ่าวเคนถึงสาวติ๊กพี้ ไป เฮาได้ของแซ่บแล้ว แม่น พี่น้องจ๋า นี่เด้อ ลักษณะดอกเพิ่น เบิ่งใต้ดอกเด้อ มันเป็นกลีบๆ แบบนี้เด้อจ้ะ แต่มันกินได้เด้อ นี่ นี่เด้ หัวมันก็สิแหลมๆ คือเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
นี่เด้ เห็ดปวกปากนกแก้ว
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
จากคลิปที่แล้วหาหน่อไม้ พี่น้องกำลังเดินออก
พุ้นน่ะ
โอ้ ส้มๆ อยู่ฮะ
เห็ดปวกปากนกแก้ว หมกใส่ไข่พี่น้องเอ้ย
แซ่บคัก
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
กินอยู่เด้อ
ผู้ มันออกในป่าหน่อไม้
ไปสาวติ๊กนำ
โอ้โห น้ำบ่เคน
โอ้ หมานคัก ขาเมือได้แนวกินอีก
อ๋อ
เนาะ
เคน เต็มเลย ผู้ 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 เห็นไหม
อุ้ย
พี่ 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 ป๊าด พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
สุดลูกหูลูกตาตั้งแต่บ่าวเคนถึงสาวติ๊กพี้ ไป เฮาได้ของแซ่บแล้ว
เต็มเลย นี่ดอกพอดีสวยเลยนี่
กำลังตะมุตะมิ โอ้ย เฮาติ๊กบ่ได้ติดมีดมาบัดนี้ เอาป่าหน่อไม้ เอาเสียมมา
พี่น้อง
ดีติดถุงมานำ
เป็นไงล่ะ ถอนเอาเลย มันเป็นหยัง
เนาะ ถอนเลยเด้อ
จ้ะ นี่ดิ ถอนง่ายเนาะ ปากนกแก้ว โอ้ย นึกว่ากลับมาอยู่บ้านจะไม่ได้กินซะแล้ว
ดิ ปากนกแก้ว
หมกใส่ไข่
ติ๊กใส่มือแบบนี้แล้วกัน เมือฮอดเฮือนเราค่อยตัดขา แต่มันบ่เลอะปานใด
บ่ค่อยเลอะ บ่ค่อยเลอะ
นี่ นี่เด้อจ้ะ เอ้ย เดี๋ยวสาวติ๊กให้เบิ่งดอกคักๆ ก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิอันนั้น ขาสั้นนะบ่าวเคน
ขาสั้น
ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่นะ ขอหมู่นี่ชัดๆ บ่าวเคนสวยๆ เด้อ นั่นแหละ
ขาสั้นเนาะ
ขาสั้น เห็นดิ นี่ดิ สุดละขา
เห็ดปวกปากนกแก้ว
อุ้ย ขาอ้วนๆ นะ
เห็ดปวกไฟอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
อีกอย่างจ้ะ
เห็ดปวกออกบ่ ป่าเห็ดนี่พี่น้อง
นั่นแหละ
มันเพิ่นซ่ากันก่อน
<laughs> เพิ่นซ่ากันก็คือมันเบิด เฮาติ๊กขออนุญาตเลือกเอาเด้อ บ่คิดเด้อ
แม่น
ดอกบานบ่เอาเด้อ แต่ดอกตูมเด้อ เยอะปานนี้
อ้อมกอไผ่อยู่ข้างหลัง
ให้มันเป็นเสื้ออยู่ต่ออีก
ดอกบานเขาก็เลือกดอกบานงามๆ แบบนี้
อันนี้ดิ งามบ่ โอ้ เตรียมเลยละ
ได้อยู่ดอก มึบ
ยุงก็ได้ เด้ หัวแหลมๆ คือกันเด้อ นี่ เนาะ
พี่น้องจำได้ฮะ เฮาอยู่ใต้เฮาเก็บดุเนาะ
แม่น
ฝนตกก็ออกรู้
ไปจำได้แน่คลิปนะ ว้าย
งามคัก เจอของดีก่อนเมือ ได้เนื้อหญ้าเนื้อกินตัวแบบนี้
ไป ไปพุ้น
เนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ ดอกตูมๆ โอ้ ไปไกลขนาดสติ๊ก
เราต้องอ้อมเบิ่ง พุ้น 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 พุ้น
เต็มเลย
นั่นแหละสติ๊กถึงว่า
เลือกเอา
เลือกเอา เด้ หมกใส่ไข่ ใส่ใบตองหรือหมกหม้อก็ได้ แต่ว่าใส่ไข่ลงไปนำ
ดอกตูมๆ ทางพุ้นก็ได้สติ๊ก ข้างหลังสติ๊กนะ
จ้า
ดอกสวยๆ
นี่บ่
แม่น เต็มเลย
สีสวยดีเด้เนาะ
สีสวย บางคนบ่รู้จัก บ่กล้ากินบ่แหละ
แม่น
สวยอันตรายหรือเปล่า บ่เด้อ อันนี้กินได้อีหลี
หน่อไม้ก็เตรียมแบกเมือ เห็ดก็เตรียมแบกเมือคือกันบัดนี้
เห็ดก็หลายปานนี้เนาะ
แม่น
เนาะ
ดีแต่ติดถุงมานำ เพราะว่านี่แหละมาป่า
เพื่อได้เก็บผักเก็บหญ้ามือ
แม่น
เดี๋ยว พุ้นเนาะ ไปทางพุ้น ลองเลาะไปเบิ่งเนาะ ตามทางเข้าไปนี่แหละ
ไปได้อยู่บ่
ไปได้อยู่บ่
อันนี้ได้ นี่ เอาจุ่มนี่ก่อน
นี่ไง สติ๊กอ้อมออกไปนี่ไปทาง ผมเห็นแดงๆ ในทางอยู่
โอ้ ผู้บอก เดี๋ยว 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 ไป
ไป มุดลอดค่ะ
ป๊าด บ่าวเคนหน่อไม้เห็นบ่
เออ
เดี๋ยวเขาเอาเสียมมาเอาพุ้นนะ มันอยู่ป่าหน่อไม้เนาะ นี่บอกบ่าวเคนเห็นค่ะ
แม่นจ้ะ
บานหมดแล้ว
พุ้นน่ะ หน่อไม้ก็ได้ ตั้งรออยู่
นี่มันจะบานด้วย พอได้อยู่ เลือกเอา
เอา แล้วก็พาเบิ่งหมู่ตูมอีก อ้อมๆ แถวนี้ลองเบิ่งก่อน
ใช้คำว่าบานและแบบนี้เนาะ ชัดบ่ในกล้อง
ชัดอยู่
สุ่มแป๊ดเลยเลยเนาะ
แป๊ดเลย
นี่เลือกเอาดอกตุ้มๆ แบบนี้ มันหังบ่มีกลิ่นเด้อจ้ะ มันบ่มีกลิ่นคือจั่งเห็ดปวกเฮาเด้อ นี่ พี่น้องว่าหอมคือเห็ดปวกเฮาหรือบ่ สาวติ๊กเชื่อว่าหลายคนก็สิบ่เคยกินนี่หั่นเนาะ
ตั้งหลาย มันแป๊บเดียว เดี๋ยวเราอ้อมๆ หาเบิ่งก่อนเนาะ ระหว่างสาวติ๊กไปหาเบิ่งหน่อไม้ ไปหาเบิ่งเห็ดบ่คิด เอานี่ก่อน ทางผ่าน แม่นหยังเฮาก็กล้าอยู่พุ้น เห็นดิ สาวติ๊กเลาะหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
สาวติ๊กเห็นเห็ดปวกนี่ค่ะ
เอา เอา มีเห็ดปวกด้วยติ
นี่
จักดอก
สามดอก
สามดอก
นี่ดิ แม่นอยู่บ่ เบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ย
ใจไม่แพงนะ
บ่แม่น มันคือเลยเด้
<laughs> โอเค แวะไปเอาหน่อไม้หน่อให้มา
โอ้
จะได้ไม่ต้องเข้ามาอีก
เจอแล้วก็หักไปตื่มกันเลยเนาะ
มาหาอยู่หากิน หาไปได้หยังก็ได้ ได้เห็ดก็เอาเห็ด ได้หน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ บ่รู้เนาะว่าเฮามาหาเฮาสิเจอหยังมั่ง
เบิ่งหอยเพิ่นเอาหั่นนะ แต่ที่ว่าหน่อสำขานี่บ่ขึ้น
เนาะ
มันก็นี่แหม มันก็หน่อสำขานี่
เพิ่นยังบ่ทันสูงเนาะ
เพิ่นยังบ่สูงหั่นเด้
จักหน่อยพุ้น
ไป ทางพี่ แต่ติ๊กเห็นแต่ไกลเลย เดี๋ยวไปใกล้ๆ จังถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ไป เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
ตูมหมูนี่ ปูรูปิลีอยู่ แม่น แม่นหมดบ่เงงๆ นี่
แม่น เดี๋ยวที่กำลังออกเลยพุ้น
พุ้น โอเค
กำลังออกเลยพุ้น
ใบไม้เงงๆ อยู่ ใบไผ่ น้องเห็นเลยเบิ่งลักษณะดีๆ เด้อ เก็บได้เลยเด้อจ้ะ ปวกปากนกแก้ว สีส้มแป๊ด หัวแหลมๆ คือเห็ดปวกนี่ดอก นี่
ดอกมันก็กรอบๆ ดอก
แม่น ขาหันแล้วแต่พื้นที่สั้นยาวเด้อจ้ะ พี่
ใบไม้โนนขึ้นนะพี่
มันหมดเลยนี่เนาะ เห็ดปวกปากนกแก้วเบิดเลยนี่ นะ มาเค้นพี่ ลามมาพี่ พี่ พี่ ใครเคยกินเนี่ยพี่น้องจ๋า คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ว่าข้อยก็เคยกิน แซ่บหรือบ่แซ่บ เพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดมันแล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
สิว่า โอ้ ข้อยว่าบ่แซ่บ คนนึงว่าแซ่บ มันได้เถียงกันอยู่ดอกจ้ะ ขนาดเห็ดละโงกยังผู้บ่มักกินก็ว่าหิว ป๊าด บ่เคียน
เต็มเลย
มีเรื่อยๆ เลย
ดอกตูมดอกบาน ป๊าด บานหมดแล้วบ่สติ ลองดู
ป๊าด ตกหมดผู้
โอ้ย
เอามาเด็กกระสอบเฮา
เฮาอ้อมเพิ่นเด้นะ
อ๋อ เขาพี่มุมพุ่นเนาะ
แม่น เฮาอ้อมมัน มันอ้อม
บอกเคียน
ไผ่อ้อมเฮานี่
เหนือจากนั้นหน่อไม้ มาพี่
หน่อไม้ก็หลาย
นี่เด็ก นี่แหม
ป๊าด
เอาหน่อยได้
หักได้บ่
ได้ได้
หนามเด้อ ดิ ป๊าด หน่อบักใหญ่ สองหน่อนี่ก็ได้ ถ้าว่าเอาไปแกงเนี่ย พอเลย
พอเลย
จะหลาย แต่ดอกบานเราบ่เอาแล้วเด้อครับ นี่ดอกตูมๆ เด้ โอ้ย เบิ่งหั่นน่ะ แดงเต็มป่า ส้ม
ชุบ ส้มเต็มป่า คนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นบ่เอาเด้ เพิ่นบ่จัก
นี่
โอ้ บานแล้ว
สีสันสดใส เห็นว่าดอก
มันมักเป็นเห็ดอันตราย แต่ก็คือว่าหั่นแหละ เฮาบ่เคยกินกะอย่าเนาะ
แม่น กินแต่ที่เคยกินแล้ว หมกใส่ไข่ แซ่บๆ
หมกใส่ไข่ ใส่ผักอีตู่ หอมๆ นี่จ้ะ
พูดเนาะ ให้ตั้งหลาย
เลือกเอาดอกนี่นะ ไป มาเลาะทางที่ต่อจักหน่อย
หมู่นี่กระดอกใหญ่ ออกไปทั่วเลยเนาะ สติ๊กเนาะ
แม่น
เนี่ย มันใต้ใบไม้ ไปที่ดอกตูมกว่า เตรียมบานแล้ว
<laughs> ตูมๆ โผล่แต่หัวขึ้นมา เลือกเอาแล้ว สวยเลือกได้อยู่ตอนนี้
เลือกเอาแล้ว ดอกบานบานหมดเลย บานหมดแล้ว เมื่อวานเนี่ยพอดีเนาะ
โอ้ ผู้ใดมาหักหน่อไม้ไว้บ่เอา
<laughs> แต่จริงๆ ก็นี่แหละ เพิ่นพ้นจากดินเพิ่นก็เตรียมบานรถเนาะ
เห็ดอันนี้เนาะ ดอกใหญ่มาก หน่อไม้ก็สับลาบอยู่
<laughs> มันไปแนมแนมไปเจอที่เก่าเลยหน่อไม้ยามนี่
เลือกเอา เลือกเอา เอาดอกสวยๆ
ไป โอ้โห นี่ก็สวย ดอกบักไง
สติ๊ก ถ้าเลือกได้อยากให้มาอยู่ในใบไผ่เป็นบ่เคน เก็บคักเด้ ดิ มันน่ะ
ดอกเขาสะอาดนำเนาะ
แม่น โอ้ พี่น้องจ๋า นี่เด้อ ลักษณะดอกเพิ่น เบิ่งใต้ดอกเด้อ มันเป็นกีบๆ แบบนี้เด้อจ้ะ แต่มันกินได้เด้อ นี่ นี่เด้ หัวมันก็สิแหลมๆ คือเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
นี่เด้ เห็ดปวกปากนกแก้วเพิ่นเอิ้นค่ะ ไปหมกนึงดิจ้า
หมกเลยเด้ หมกใหญ่นึ่งพุ่นแหละ
พอดีแซ่บส่ำนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเลาะอีกจะเจออีกบ่พี่น้อง เจอ
เจอ เจอ
มันออกแบบเป็นทางยาวไปทั่วป่าไผ่เลย
ของอ้อมไปเรื่อยๆ อ้อมบ่กว้างปานใดเด้อ นี่ก็ยังได้ปานนี้
แม่นจ้ะ
ตัวบานอีกก็ตั้งหลาย
เด้
นี่แหละ ได้พออยากพอกินแหละ เดี๋ยวเมือหมกใส่ไข่เนาะ
จ้า
สู่พี่น้องกินเนาะ
จ้า
ไปครับ กลับบ้านกัน
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า นี่เห็ดของเรา ล้างทำความสะอาดจ้ะ ติ๊กสิมาหมกบัดนี้ แต่ติ๊กสิปรุงเครื่องก่อนเด้อจ้ะ ตำพริก มีแต่พริกแห้ง ถ้าเป็นพริกสดแห้งดีเด้อจ้ะ กับหอมแดง ใส่ผงชูรส น้ำปลา หมกใส่ไข่จ้ะ แต่ว่าไข่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ค้างไฟ ตั้งไฟให้เห็ดสุกก่อน แล้วค่อยเติมไข่ เอาไข่ลงไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวติ๊กจะตั้งไฟ พี่น้องจ้ะ นี่หน่อไม้ที่เราหามา เอามานึ่งจ้ะ โอ้ เบิ่งมุมนี้บ่เหลืองปานใด ย้อนแสง ถ้าถ่ายมาอีกมุมนึงจะเหลืองมากจ้ะ ทำการแพ็คใส่ถุง บ่าวเคนมาใกล้ๆ คือได้บ่ถุง ออกไปข้างนอกบ่ได้จะแดดฮ้อน ถุงละ 1 โล โลหนึ่งได้หลายหลายเลยจ้ะ เพราะว่าเอาแต่ยอดๆ มันเนาะ ขอมันปงมันเนี่ยเราก็ตัดออก สาวติ๊กให้โลก็อีกขีดไปเลย เผื่อตาชั่งตัวเองบ่ตรง คือโลนึงนี่ได้หลายอีหลีเด้อจ้ะ เพราะว่าเรียงหน่อไม้นี่ค่ะ หน่อรุ่นนี่ค่ะ สองชั้นสามชั้นผู้ขึ้นมาจั่งได้โล ถ้าเรียงแถวเดียวเลย ครึ่งโลจ้ะ โอ้ ได้แล้วบ่ บ่าวเคนชั่งเบิ่งก่อนดิ นี่จ้ะ เออ มาชั่งเบิ่งเด้อ เมื่อกี้บ่าวเคนตัดผักมี่ลงมาพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ บักใหญ่ สาวติ๊กขออนุญาตเด้อ แต่ถ่ายให้มัน ปกติสาวติ๊กเช็ดในเตียงนำแคร่เด้อจ้ะ มันแดด ใส่เบิ่งดู โลเป๊ะ เอาใส่อีกบ่าวเคน ใส่อีกจักหน่อ มันได้โลขีด นี่จ้ะ ก่อนหน้านี่สาวติ๊กเด็เฮ็ดไว้เลยโลนึงนี่ เบิ่งโลนึงพี่น้อง บ่ได้เรียงแถวเดียวเด้อ สองสามหน่อ โอ้ นี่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  นี่ เบิ่งโลนึงนี่ หน่อก็ตามที่พี่น้องเห็นในคลิปมันแหละจ้ะ ซีลแบบนี้ ไล่อากาศออก นี่ เอามามัด นี่ แป๊บเดียว นี่จ้ะ โลนึงบักหลายนึง นี่ โลก็อีกขีดนิดๆ เผื่อตาชั่งตัวเองบ่ตรงจ้ะ นี่ ตาชั่งได้กิโล ทำการแพ็คไปเรื่อยๆ จ้ะ ระหว่างรอไอ้นี้ ระหว่างรอหมกเห็ดเริ่มสุกจักหน่อยนะคะ ค่อยตอกไข่ลงไปกับผักอีตู่ลงไป หน่อใหญ่ๆ โอ้ ถ่ายมุมพุ้นก่อน มุมนี้เป็นเหลืองบ่คัก นี่มุมนี้ แสงได้ หน่อไม้เหลือง หนึ่งฟืนหนึ่งเตาจ้ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ หน่อไม้ที่นึ่งต้องอย่าให้สุกมาก แล้วก็อย่าให้ดิบ ให้อยู่ระหว่างบ่สุกจนเกินไปจ้ะ จะเก็บได้นาน เอาหน่อสูงเด้อพี่น้อง หน่อต่ำมันนึ่งแล้วมันจะเปื่อย หน่อต่ำสาวติ๊กบ่ได้เอามานึ่งเลย เอาไว้ไปหาเลาะขายตามบ้าน นี่ ข้อมันนี่ก็สิแยกซีลไว้อีกราคาหนึ่งจ้ะ <coughs> ถ้าผู้ใดสนใจข้อมันนี่ เอาทั้งข้อเอาทั้งหน่อก็บอกเด้อจ้ะ ถามราคากันเข้ามา แต่ตอนนี้หายังบ่หลายปานใดจ้ะ ถ้ารับได้ก็บ่กี่เจ้า
ค่อยเฮ็ดไป
ค่อยเฮ็ดไป ส่งกำลังเจ้าของถึง
สิบ่ส่งสดเลยเด้อครับ ปัญหามันหลาย หลายอีหลีพี่น้อง ส่งสดนี่
ยกตัวอย่างเช่น
ส่งไปอุดร ใกล้ๆ นี่พี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง
จั่งถึง
จั่งถึงแบบนี้ มันก็เสียหลายอย่างเนาะ
หน่อไม้ก็เสียเลย
หน่อไม้ก็เสีย พี่น้องก็เสียความรู้สึกนำ หลายๆ อย่าง
แต่พี่น้องบางคนก็เข้าใจว่ามันบ่เกี่ยวกับบ่าวเคนสาวติ๊กดอก มันเกี่ยวกับขนส่ง ผู้เขาส่งช้า ก็แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหักมีละมื้อนี่เนาะ บ่าวเคนเนาะ มีหยังวะติ ส่งไปอุดร 7 วันไม่ถึง ตีกลับมาแบบนี้ หน่อไม้เสีย
เสียค่าส่งฟรีเลย
สาวติ๊กเสียทั้งค่าส่งขาไปแล้วก็เสียค่าส่งขากลับอีก สาวติ๊กก็บ่เอาเงินนำพี่น้องอีกที่ส่งไปให้ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เฮาเสียเนาะ
เสีย
มันก็บ่แม่นความผิดของบ่าวเคนสาวติ๊กดอก ก็เลยว่า เออ บัดนี้สิบ่ส่งสดแล้วจ้ะ ส่งแบบนี้เอา ส่งแบบนี้หัน มันเก็บได้นานเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยซ่อนถุงชั้นที่สองเด้อจ้ะ ซีลแบบธรรมชาตินี่ล่ะ ว่าอยากซื้อเครื่องซีลมาซีลอยู่นี่
ซื้อมาเลย เสียเลย
ใส่ได้มือเดียว พังจ้อย
ซื้อมาผิด มันซีลได้แต่แห้ง มันซีลเปียกบ่ได้
เอาเหรอ
ต้องซื้อเครื่องซีลที่ว่ามันซีลได้ทั้งเปียกและแห้ง เพราะว่าหน่อไม้มันจะมีน้ำเนาะ น้ำมันสิดูดน้ำออกมาเข้าไปในเครื่อง ทำให้เครื่องช็อต
อ๋อ มีตรงนั้นอีก
มีครับ
จ้ะ ดูดูนะ หลายเนาะ บ่าวเคนเนาะ โลนึงเนาะ
หลาย
พี่น้องดู หน่อพอดี กินกับน้ำพริกเลยนี่ เบิ่งเด้อ โอ้ ซ่อนถุงเก็บในไว้ที่ร่ม อยู่ได้เป็นปีจ้ะ แต่พี่น้องเอาไปคือสิบ่เก็บฮอดปีดอก คือสิแกงเลยแหละ นี่นะ คันหน่อใหญ่ก็ได้หลายพู้น สามแถว อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนแพ็คหน่อไม้ไปเรื่อยๆ จ้ะ เดี๋ยวไปหมกเห็ดกันต่อเนาะ เห็ดเราเริ่มสุกเลย มาใส่ไข่จ้ะบัดนี้ ไข่ใส่ลงไปเลย สองหน่วย คนไข่จ้ะบัดนี้ คนไข่ให้ทั่วถึงกับเห็ด น้ำเริ่มแห้งแล้วเด้อจ้ะ สาวติ๊กหมกจนเห็ดสิสุกพู้นจ้ะ ผักอีตู่ตามลงไปเลยจ้า ผักอีตู่หรือใบแมงลัก โอ้ บ่กระจายเลย คนวางถิ่มโพะลงไปเลย หมกใส่ไข่ มันเริ่มเปลี่ยนสีนะบ่าวเคนเนาะ จากสีส้มแป๊ด สีก็หายไป
สีเหลือง
เดี๋ยวรอให้ผักอีตู่สุกหอมนะ เรามาชิมกันจ้า จ้าพี่น้อง มาชิมกันจ้า นี่ สุกเรียบร้อยแล้ว เมนูหมกเห็ด ดอกตุมๆ หมกใส่ไข่หอมๆ ผักอีตู่ แซ่บแซ่บ กลับจากหาหน่อไม้ป่าเห็ดนี่ พากันไปสามนาเลยเนาะบ่าวเคน สามนากลับมาพี่น้องอย่าตกใจเล็บสาวติ๊กเด้อ
สามนาไปอัดน้ำนาช่วยป้า
อัดน้ำนาช่วยป้าตุน มาถึงกับฟ้าวมานึ่งหน่อไม้ มาหมกเห็ดจ้ะ แซ่บแซ่บ
นี่แซ่บ เห็ดปวก เห็ดปวกปากนกแก้ว
หอมผักอีตู่น่ะ นี่อ้าวห้องสำเนียง เป็นเมนูมื้อเย็น แมงวันขนาด หน่อไม้ สวยงาม อันนี้แบบเป็นข้อเป็นป้อง ก็อีกราคาหนึ่งเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
คนละราคากันเด้อจ้ะ หน่อสั้นสาวติ๊กสิเลาะขายตามบ้านจ้ะนี่เลย ถุงละ 20 บาท
มันมาอัดถุงบ่ได้
มันเปื่อย มันเก็บได้บ่นานหน่อสั้นนี่ค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็บ่ได้ เปื่อย มีอย่างเดียวคือเอาไปแกงไปต้มเลย ส่งสดแต่ส่งบ่ได้นี่
ส่งบ่ได้ก็มีปัญหาครับ
มาแบบนั่นเลย ตีกลับแบบหน่อไม้เป็นหล่า ทั้งๆ ที่ส่งแค่อุดร
ส่งแค่อุดรนะ ส่งตั้งนานนะ
ส่งกรุงเทพฯ นี่บ่ต้องเว้าถึง
ช้าครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องทำแบบนี้
แม่นจ้ะ บวกกับหน่อไม้มาเริ่มสูงแล้วนำเลยเนาะ ในจ้ามื้อนี้เฮาหาหน่อไม้ได้เมนูเห็ดมากินแซ่บๆ พร้อมจ้า
ครับผม
อ่ะ ลาพี่น้องเลยเนาะ บ่าวเคนเนาะ
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า